โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม Two Point Hospital นะครับ วันนี้ก็จะมาเอ่อสอนเล่นนะครับ เป็นวิธีการเล่นพื้นฐานนะครับ ไอ้เจ้า เอ่อ บอกเกริ่นก่อนแล้วกันว่าไอ้เกม Two Point Hospital เนี่ยมันก็คือเกมสร้างโรงพยาบาลครับ บริหารนู่นนี่นั่นนะครับ ให้เราสามารถดูแลคนไข้ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จริงๆเกมนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไอ้นี่นะฮะก็จะมีเกมภาคใหม่มาเอ่อ Two Point Campus นะครับ สร้างมหาลัย ก็เลยนึกถึงเกมนี้ก็เลยย้อนมาเล่นซะหน่อยนะครับ โอเค ก็มีเซฟเก่า ที่ผมเคยเล่นไว้นะครับ ก็เริ่มต่อจากนั้นเลยนะครับนะครับ โอเค นี่ก็เป็นแมปโดยรวมนะครับ เป็นด่านต่างๆ จริงๆมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่ายังเล่นไม่ถึงนะครับ ก็เลยยังไม่เห็น นี่ก็คือที่ผ่านไปแล้วก็จะเป็น เป็นดาวอย่างนี้นะฮะ เป็นด่านแรก ส่วนไอ้เจ้า ทาง ยู ไอ ขวาเนี่ยมันก็เป็นพวกเงินนะครับ ที่เราทำได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ตรง leaderboard ก็กระดานคะแนนนะฮะ เอาไว้ โชว์กับเปรียบเทียบกับเพื่อนนะครับว่าเราทำเงินไปได้เท่าไหร่ มีดาวเก็บไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ ตามแต่ละด่าน โอเค โอเค ก็มาดูกันที่ด่านแรกนะครับ Hotspot Begin your career as a hospital admin learn a basic คือเป็นด่านสอนนั่นเองครับว่าเล่นยังไง ผมก็จะมาอธิบาย อันนี้ก็เป็นเซตที่ผมเคยเล่นไว้ครับ โอ้โห ปี สองพันสิบเก้า เลยนะฮะ โอเค ก็รีสตาร์ทไปแล้วกันนะครับ จริงๆ เกมนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องค่อนข้าง เอ่อ แม่นภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งนะครับ เพราะไม่มีภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษล้วนนะครับ โอเค Two Point Hospital นะครับ Welcome โอเค ก็ พร้อมที่จะสร้างแล้วนะครับ อันนี้เขาก็สอน วิธีการควบคุมมุมกล้องนะครับ ว่าจะขยับยังไงให้ คลิกขวาค้างแล้วก็ ลากไปนะครับ ลากมุมกล้อง หรือใช้ ดับเบิลยู เอส ดี โอเค ขอลองก่อน เพราะว่าก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับ โอเค เขาบอกว่าให้สร้าง reception นะครับ หรือว่าส่วน ต้อนรับคนไข้นะครับ เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลต้องมี โอเค ให้คลิกไปที่ไอเทมสายล่างนะครับ เดี๋ยวผมหมุนมุมกล้องก่อน โอเค นะ reception เอ่อ กดคลิกซ้ายค้างนะครับ หรือว่ากดตัว Z หรือตัว X นะครับ หมุน โอเค แล้วก็กดคลิกอีกทีเพื่อวาง ได้แล้ว โอเค เรามี reception แล้วเราก็ต้องการ assistant นะครับ หรือผู้ช่วยในการดูแลนะครับ ว่าจะให้ข้อมูลกับคนไข้ยังไง ครับ ก็ต้องจ้างมาสักคนหนึ่ง เดี๋ยวไปที่เมนู Hire นะครับ จ้าง ไปที่ assistant โอเค ก็มี สาม คนนะครับ แต่ละคนก็มีช่องตรงนี้คือเป็น เป็นดาวกับช่อง skill นะครับ แล้วก็จะใช้ค่าเงินที่ต่างกันเวลาจ้างอะไรอย่างนี้ครับ ถามว่าถ้าช่องเนี่ยมันไม่มี skill ทำไงนะครับ ก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยเราสามารถสร้าง เอ่อ สามารถ train staff ของเราได้ครับ ให้มี skill เดี๋ยวผมก็จ้างคนนี้มาแล้วกันนะฮะ skill แต่ละอย่างก็จะมีบอกครับว่าทำอะไรได้ โอเค อันนี้เขาบอกว่าต้องการ General Practitioner Office นะครับ ตึกห้อง จี พี ก็คือเหมือนเป็นห้องเขาเรียกว่าอะไร ห้องตรวจอะ ห้องตรวจของหมออะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าเราวินิจฉัยอะไรอย่างเงี้ย โอเค บอกว่าให้สร้างอย่างน้อย สามคูณสาม ว่าเอาสักประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเราสามารถสร้างได้อิสระเลยนะครับ จะยังไงก็ได้ครับ ตรงช่องในด้านซ้ายก็คือเราดึงพวกอะไร พวกโต๊ะ พวกเก้าอี้ อะไรพวกนี้มาตกแต่งห้องได้เลยนะครับ โอเค ไปดูหน่อยสิ มีอะไร มีตู้ มีต้นไม้ มีหลายอย่างมาก ส่วนไอ้ถ้าเราใช้เขาเรียกว่าอะไร ใส่ของมาเยอะนะครับ ไอ้พวกหลอดเลเวลข้างบนเนี่ยมันจะมากขึ้น พอหลอดเลเวลมากขึ้นเนี่ย มันก็หมายความว่าประสิทธิภาพการใช้งานของห้องนั้นมันก็ดีขึ้นนะครับ โอเค ก็วางวางไปก่อนแล้วกันนะ วางแบบลวกๆไปก่อนแล้วกันนะ มาสอนเล่นให้ดูนะฮะ ไปไปแบบเร็วๆ วางวางไปก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ติ๊กถูกฮะ ได้ห้องแล้ว โอเค เรามีห้องแล้วก็ต้องการหมอครับตอนนี้ ก็จ้างหมอมาสักคนหนึ่งนะฮะ โอเค สามารถเอาเมาส์นี่ฮะจิ้มไปดูได้นะว่าทำอะไรได้นะครับ โอเค แต่ตอนนี้จะข้ามไปก่อนนะครับว่าใครทำอะไรได้ฮะ ผมก็จ้างมาสักคนหนึ่งแล้วกัน โอเค แล้วก็ลากไปใส่ห้องนะครับ โอเค Hospital Open นะครับ โรงพยาบาลเปิดแล้ว <laughs> โรงพยาบาลบ้าอะไรไม่ใช่นี่ โอเค บอกให้ซูมกับ เอ่อ หมุนกล้อง โอเค โอเค เขาสอน เขากำลังสอนการใช้ควบคุมมุมกล้องอยู่นะฮะ โอเค หมุน ตรงกลาง เอ่อ พิช โอเคครับ จริงมันก็ค่อนข้างสอนได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับ tutorial ในเกมนี้ โอ้มาฮะ คนไข้คนแรกครับ มาละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ฮะ มาโรงพยาบาล ไม่มีอะไรเลยฮะ เออ
Please eventually leave.
โอเคฮะ มันสามารถตกแต่งได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมจะใส่ไปแค่นี้เล็กๆน้อยๆก่อนแล้ว กัน
Author and ambassador for the Bigfoot Foundation,
ไอ้ข้างล่างนี่ก็คือ พวกเงิน
Bartholomew F.
พวกค่าเวลานะครับ
Yeti is coming to talk at an artsy location near you
เร่ง speed พวกเล เวล แล้วก็พวก
for the twentieth anniversary tour of his seminal work, Big Feet,
เขาเรียกว่าอะไร ความ น่าเชื่อถือของโรง พยาบาลอะไรเงี้ยฮะ คือถ้าเราทำคนตายเนี่ย มันก็จะความน่าเชื่อถือมันก็จะน้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับ
Big Shoes. Critics call it urgent,
โอเค เขาบอกว่า มี message บาง
confusing, and a nice color.
อย่างนะครับ ให้ไปดูที่ช่องขวาล่าง
Blink and you'll miss him.
Buy your tickets now.
โอเคเขาบอกว่าตอนนี้มันต้องการห้อง pharmacy นะครับ หรือว่าห้องเอ่อทำยานะครับ มันจะมีสองอย่างคือเอ่อให้คนไข้เนี่ยกลับ บ้านกับให้คนไข้รออยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
This is Two Point Radio.
โอเค แล้วก็กดรอครับ แล้วก็สร้างห้อง ปั๊มยาขึ้นมานะฮะเออพี่ปั๊มยาผลิตยานะครับ โอเคนะครับ เครื่องก็วาง ก็ใส่ได้เยอะนะครับ เลเวลห้องเลเวลของห้องก็จะเยอะขึ้นนั่นเองครับ โอเคเขาบอกว่าต้องการพยาบาล โอเคจ้างมาสักคนหนึ่งนะครับ ยิ่ง skill เยอะมันก็ใช้ตังค์จ้างเยอะนะครับ ก็ต้องดูกันดีๆนะฮะว่าอันไหนเหมาะไม่เหมาะนะฮะ โอเคลากเข้าไปแล้วมันก็จะก็จะทำงานอยู่นี่นะทำ auto ให้เลยโอเคแล้วก็นี่ฮะรักษาเสร็จแล้วฮะนี่ครับ patient care รักษาเสร็จแล้วคนแรกก็ได้ตังค์มานะครับ แล้วก็สร้างขยายไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ จริงก็ถือว่าผ่าน ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นฐานแล้วนะแต่ว่ามันมีห้องหลายอย่างให้เยอะมาก โอเคตรงนี้ก็บอกว่าต้องการพานโรงครับเอามาเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมเครื่องด้วยนี่นั่นนะครับ โอเค แล้วก็วางตู้น้ำตู้ขนมมาสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมวางแบบลวกๆไปก่อนนะฮะอย่าอย่าอย่าเพิ่งไอ้นี่นะฮะเดี๋ยววางแบบลวกๆไปก่อนเพราะตอนนี้ก็พยายามทำเวลานะครับ ไม่ให้มันลึกเกินนะฮะโอเคก็จ้างมาคนหนึ่งหรือบอกไปนะครับ ก็จะมีตัดเป็นช่วงๆนะครับ ตรงขวาบนก็เป็น quest นะครับ ว่าเราต้องทำอะไรเขาจะมีบอกอยู่ตลอดว่าเขาให้วางเอ่อที่ดับเพลิงนะฮะก็วางไปสองอันที่ไหนก็ได้ Keeping people happy ครับก็บอกว่าให้สตาฟหรือว่าคนไข้ของเราเนี่ยมีความสุขนะครับ มีอะไรให้ทำนั่นเอง ก็เขาบอกให้วางม้านั่งนะครับ วางกับเลือก แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ย มีเอ่อที่วางหนังสือพิมพ์ให้คนมาหยิบอ่านนะฮะมีตู้ขนมเดี๋ยววางเก้าอี้เฮ้ยมันเก้าอี้คนละอันเนี่ยเออต้องอันนี้ครับ ตู้ขนมฮะวางไปลวกๆฮะลวกๆไปก่อน โอ เค
Could all germs please leave the hospital?
เขาบอกว่า staff energy กับ break นะครับว่า staff ของเราก็มีเหนื่อยเหมือนกันนะทำงานก็ต้องต้องการพักผ่อนครับก็ทำ staff room ไว้เดี๋ยวตีไปกว้างๆเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้จริงจังเรื่องการจัดสรรพื้นที่นะฮะโอเคก็วางๆไปก่อนโอเคโซฟาทีวีหมุนเออหมุนไม่ได้โอเคโอเคทำนี้แล้วกันโอเคฮะ staff room นี่ก็คือถ้าเกิดว่า staff ของเราเหนื่อยนะครับ ก็จะไปพักผ่อนเลยนะครับ เราก็ต้องมีพนักงานสำรองไว้เสมอนะครับ โอเคเขาบอกว่าให้สร้างพวกห้องน้ำหรือว่าตู้ขนมอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร สิ่งของแบบอรรถประโยชน์อะเออ ให้คนได้ใช้กัน
This.
โอเคตรงนี้เขาบอกว่าให้สร้างห้องน้ำนะครับ โอเค บอกว่าให้มาสร้างห้องน้ำนะครับ โอเคต้องสร้างห้องน้ำครับ toilet เดี๋ยวตีไปประมาณนี้แล้วกัน จริงไม่ต้องทำใหญ่มากก็ได้นะสำหรับห้องน้ำก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะท้ายเกมไปเนี่ยก็ต้องค่อนข้างต้องจัดสรรพื้นที่กันให้ดีนะฮะ โอเค เสร็จละ โอเค ตอนนี้บอกว่าต้องการเอ่อห้อง
Former patients are asked not to haunt the hospital.
เอ่ อเขาเรียกว่าอะไร โอ้ level up แล้วฮะโรงพยาบาล โอเคฮะเรารักษาคนเยอะ level ก็จะ up นะฮะ เมื่อกี้เขาให้อ่าเราสร้างห้อง
Doctor required in G P's office.
ห้อง วินิจฉัยนะครับ ดูว่าเราเป็นโรคอะไรอะไรอย่างนี้ ไปตรงนี้ก็เป็นพวก stat ห้องนะครับ ว่าเราใช้งานอะไรได้บ้าง โอเค ถ้าถามว่าเราไม่อยากสร้างห้องซ้ำนะครับ ก็เราสามารถกด copy ได้เลย แล้วก็วางได้เลยนะฮะ กดติ๊กไปได้เลยครับอีกห้องหนึ่งเหมือนเป๊ะทุกอย่างนะไม่ต้องมาสร้างใหม่ให้มันเหนื่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเอ่อวางบล็อกวางช่องให้มันดีๆนะฮะโอเคฮะมาดูว่าเราต้องสร้างห้องประมาณตรงนี้กันนะฮะก็เดี๋ยวเว้นข้างบนหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเครื่องสแกนก็ใส่ไป จะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายสีเหลืองนะครับ ตามสิ่งของครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับห้องห้องนั้นนะครับ โอเคเนี่ยพอวางเสร็จแล้วก็สามารถติ๊กถูกได้ ก็คือห้องนั้นครบแล้ว โอเคจ้างพยาบาลมาสักคนหนึ่งโอเคเอา quest ทางขวาบนนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำ quest เพื่อปลดล็อกห้องนะครับ อันนี้มันเป็นห้องสำหรับการเป็นห้องสำหรับเขาเรียกว่าอะไรใช้รักษาโรคใหม่เออโอ้จริงๆเกมนี้ค่อนข้างเห็นแบบไอ้นี่อย่างนี้ก็ค่อนข้างปั่นนะค่อนข้างกวนอยู่เหมือนกันนะฮะไอ้ Deluxe Clinic เนี่ยมันคือมันคือห้องสำหรับรักษาโรคที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหัวแบบหัวหลอดไฟฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันโอเคค่อยสอบค่อยสร้างห้องวอร์ดนะครับ ห้องพักอ๋อ Star Rating อ๋อก็มี rating โรงพยาบาลนะครับ เรารักษาคนได้เยอะก็ rating ดีโอเคอ๋อฮะวางไปแล้วก็สกรีนเตียง ถ้าเรามีห้องที่กว้างขึ้นกับของที่เยอะเลเวลก็เยอะนะครับจำตรงนี้ไว้โอเคแล้วมาต่อมาก็มาสร้างห้องไอ้นี่กันนะฮะ Deluxe Clinic เอ่อวางไปวางวางไปก่อนแล้วกันนะไม่วางแบบหลุมหลุมบ่อบ่อเป็นบ่อเป็นหลุมไปก่อนโอเคเดี๋ยวรีบนะรีบโอเคได้ละมันเป็นห้องสำหรับการรักษาโรคนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเอ่อพวกเครื่องไอ้เครื่องไอ้ต่างๆครับสามารถอัปเกรดได้ครับโดยใช้ภารโรงของเรามาอัปเกรดนะฮะหรือว่าเอามาซ่อมตอนมันพัง แต่ถ้าเกิดว่ามันพังอยู่แล้วเขาจะมาซ่อมให้อัตโนมัตินะฮะเป็นระบบของเขา ไปได้ดีเลยนี่นะ <chuckles> หัวหลอดไฟที่ผมบอกนะครับเกมค่อนข้างปั่นอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เอ่อช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีโรคหลายแบบเยอะอยู่เหมือนกันครับเยอะมากครับแล้วก็ปั่นมากกว่านี้อีกนะฮะ โอเค ทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับพื้นฐาน นะครับก็คือสร้างให้มันครบความต้องการนะครับ โอเคทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็ เอ่อไปดูแล้วกันว่าที่ผมบอกว่าท้ายเกมเนี่ยมันจะวุ่นวายแล้วก็ปั่นป่วนขนาดไหนนะครับก็ไปดูกันแล้วกันเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะเลเวลล่าสุดที่ผมค้างไว้เอ่อ อ้ออยู่นี่ นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นู่นนะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ก็ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับ โอเคมาดูกันผมก็จำไม่ได้แล้วว่าไปถึงไหนนะครับ โอ้ เดี๋ยวๆขอพอสก่อนนะฮะ เท่าที่เห็นนะครับก็ค่อนข้างเป็นความวุ่นวายนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเราใหญ่ขึ้นมันก็หมายความว่าเราต้องเอ่อรับคนไข้ที่มันเยอะขึ้นนะครับอันนี้ผมก็สร้างมานานอยู่พอสมควรนะครับที่จัดให้มันเป็นระบบระเบียบอย่างนี้นะฮะ ก็แต่ละห้องมีเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับ จัดสวยงามนะฮะค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะทำได้นะครับเพราะว่า มันก็ต้องคิดแปลนไว้ในหัวอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะสร้างตรงนี้ยังไงสร้างกี่บล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมันก็มีอีกหลายห้องเลยนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงจะเป็นห้องวิจัยห้อง จิตวิทยาห้องรักษาโรคอื่นๆนะครับห้องสอนสตาฟเยอะมากฮะเล่นทีก็ไม่เบื่อเลยฮะ <chuckles> ถ้าเกิดว่าเราทำคนไข้ตายนะครับคนไข้ก็จะกลายเป็นผีได้เลยนะอย่างนี้เลยฮะก็ต้องให้ภารโรงมาจัดการนะครับไม่งั้นนะผีจะโอ้โหหลอกหลอนฮะโรงพยาบาลเฮี้ยนเลยฮะ
Therapy.
ก็น่าจะ จบไว้เพียงแต่ตรงนี้ครับอุ้ยเอ่ออะไรเนี่ย
Yearly review imminent.
อ๋อเออผมลืมบอกไปฮะ ทุกๆครั้งที่มันจบปีนะครับ มันจะมีการประกาศ รางวัลนะครับว่าเราได้รางวัลอะไร บ้างครับ
Training course completed.
จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรโรงพยาบาลดีเด่นอะไรอย่างนี้นะครับโอ้ นี่ฮะ ดูกัน ก็มีอยู่แปดหมวดด้วยกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับมีหลายมีหลายอย่าง โอเคมาดูเลย เอ่อ Rising Star อ๋อก็น่าจะเป็นพวกสตาฟนะครับพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้เร็วอะไรอย่างนี้นะครับ พวกเรียน skill เดี๋ยวเปิดหมดเลยกันโอเค มีประมาณนี้นะฮะ คือจบหนึ่งปีเนี่ยมันก็จะมี หน้าตารางอย่างนี้มาให้ดูนะครับว่าเราทำอะไรไปเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะอัตราการรักษาอ่า อัตราการใช้เงินนะครับ ความสุขของ staff โอ้ย มีเยอะนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเล่นง่ายครับ ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันนะครับ ก็ ก็ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องแม่นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ โอเคทั้งหมดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันนะครับ
Maintenance announcement. Toilets need routine servicing.
โอเค ไปละ